สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ คุณทอย Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาจับ combo นะครับ ติกิ ดาวินชี แล้วก็เอลซ่านะครับ มาดูกันนะครับว่า 3 combo นี้มันจะเกรียนขนาดไหนนะครับ โดยดาวินชีนะครับมีหน้าที่ก๊อปนะฮะ ส่วนเอลซ่ากับติกินะครับ มีหน้าที่รี skill นะครับ ยิ่งบวกเอลซ่าเข้าไปนะครับ ก็จะยิ่งแบบก๊อปลึกขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใน stage หลักกันเลยนะครับผม ผมก็รู้เหมือนกันครับ ยังไม่ได้ลองเลย เดี๋ยวเราไปลองด่าน เพื่อความเห็นชัดนะครับ จะไปลองด่าน 444 แล้วกันนะครับ 444 โอเค เราไปทีม A นะครับ กดต่อไปเลย ผมว่ามันน่าจะก๊อปมันนั่นดูเลยนะครับ รอครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โป๊ะนี่ขนาดยังไม่รี skill นะครับ ดาวินชีมันยังก๊อปแม่นนะครับ เป็นตัว meta ที่ผมว่ามันดีตัวหนึ่งเลยนะครับ ดาวินชี master นี่ก็ยังใช้กันอยู่นะครับ โอ้โห แต่ตายง่ายมาก ต้องกดโล่ครับ ไม่งั้นตายอย่างเดียว ดูครับ โอ้โห ดูความก๊อป ดูก๊อปมันเดียวครับ โอ้โห แม่งก๊อปแบบก๊อปรัวมากครับ 2 ตัวขนาดนี้ ถ้ามีแท้งยืนหน้านี่แบบ ยืนก๊อปสบายเลยนะครับ ดาวินชี ดูครับ โอ้โห คือก๊อปไม่หยุดอะครับ ดาวินชี ดู เต้นระบำสิติกิ โอ้โห ติกิไม่ได้เต้นระบำเลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวต้องหาแท้งมายืนรอบต่อไปครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะ เดี๋ยวหาแท้งมายืนก่อนครับ แป๊บนึง ผมจะใส่เป็นตัวอะไรไปยืนแท้งมันดีวะ พลังเหรอ สายพลัง ยืนหน้าๆ ก็ เอาเป็นนี่แล้วกันครับ เอ้ย แข็งแกร่งไปปะวะ เอาเป็นบาวแล้วกันนะ โอเคนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลองกันใหม่ครับ ด่าน 444 แล้วนะครับผม โป๊ะ เอาให้ น่าจะเกรียนน่าดูเลยครับ ไปครับ เอลซ่า รี skill ติกิ รี skill ปั๊ว แม่นยำขึ้นด้วย เฮ้ย ตายไวมาก โอ้โห บอสคือถึกจัดนะครับ ต้องปล่อยบาวไปเยอะครับ ไปยืนข้างหน้า ดูครับ ดูความเก่งของดาวินชี ก๊อปแม่นยำไม่พอนะครับ แม่งก๊อปลึกอีกนะฮะ ดูครับ ลึกถึงประมาณปลายแถวหลังเอ้ย ลึกถึงข้างหลังนี้เลยนะครับเนี่ย ลึกถึงป้อมเลยอะดาวินชี คือโกงจริงๆนะครับเดี๋ยว ไปลองใน PVP บ้างดีกว่าครับ อันนี้เห็นชัดเจนละ ไปครับใส่แค่4ตัวเลยแหละครับไปลุย PVP น่าจะตึงน่าดูนะ โห ทีมนี้นะครับตึงไปครับไม่ไหวแล้ว ไม่เอาครับ น่าจะไหวครับ เอ้ยทีมนี้ครับต้องลองครับผม ไปครับ ปล่อยบาวไฟไปก่อนตามด้วยตัวดี2ตัวก็ดาวินชีครับ โอ้โหดาวินชีแตกไปแล้วครับ ชิบหายแล้ว ต้องพัดไปก่อนครับ โอ้โห เขามารัวมาก เอาไงดาวินชีโอ้โหตายแล้วดาวินชีไม่ได้ยืนเลยครับตานี้ ก๊อปสิลูกโอ้ยแพ้ เฮือ อันนี้แค่อ่อนให้เขากันครับยังไม่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราไป <laughs> หาตัวอมตะมาใส่ดีกว่าครับ ไหวพริบ ใส่เป็น โยมิแล้วกันครับ Let's go ไม่น่าจะไหวครับ ทีมนี้ มันเสี่ยงนะแต่สักหน่อยครับต้องลอง ไปครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง <laughs> มา ออโต้เลย โป๊ะโอ้โหก๊อปไม่ติดเอ้ยก๊อปติดนะครับโอเคมาครับ เร็ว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 ต้องชนะครับตานี้ สวยครับได้ buff จากบาวตัวตลกนะเอ้ยไม่ใช่บาวมายากลนะครับ buff เพิ่มพลังชีวิตโอ้โหเป็นโคตรถึกครับเป็นตัว meta อีกตัวหนึ่งเลยนะ ตาแรกครับ ต้องพัดกันต้องพัดกันไม่ได้ ปุ๊บ โอ้โห อะไรกันแพ้แล้วเหรอ ชิบหายแล้ว แพ้แล้ว อะไรเนี่ย โอ้เกียร์เราไม่ถึงแน่เลยอะ อีกตาหนึ่งครับอันนี้แค่วอลบอลไปก่อนนะ วอลไปสัก2ตา โอ้โห มีตัวบินด้า เอ้ยแต่เราก๊อปได้นะ เอาไงครับเสี่ยงไหมเอ้ยไม่เอาดีกว่า เฮ้ยหรือเอาดีวะ รู้ว่าเสี่ยงครับแต่คนต้องขอลอง ไปครับรอบนี้ต้องชนะนะถ้าชนะคือปิดคลิปเลย นี่ละ ไปออโต้ โป๊ะโอ้โหก๊อปมาตายปั๊บเลยอะไรวะเนี่ย เราแช่ได้ปะ เออ นี่แหละ นี่แหละครับ มันต้องแบบนี้ ดาวินชี โอ้โห แม่งก๊อปมาโคตรเยอะ เอาไงครับ เปิดอมตะไป โอ้ ตานี้ดาวินชีโคตรทำงานเลย ยังไงครับ ดูโห ฝั่งเราแม่งก๊อปมาโคตรเยอะอะ ก๊อปตอนนี้ฝั่งแม่ง ขาดใจตาย โอ้โห นี่ก็เวอร์ไปครับ เอ้ย ป้อมจะแตกไอ้สัส ก๊อปบินมาด้วยดิ เฮ้ย โอ้โห ไม่ยังแหลกอะ ดูดิ เด็กเยอะเกิน คอมโบ โอ้ยเหี้ยจะแตก ไม่ได้ครับ ต้องพัดไป นี่ โอ้โห อันนี้ผมปิดอะไรไม่อยู่นะ ไอแสดงผลขั้นสูงอะ ปิดเป็นต่ำอยู่นะครับ มันเลยเห็นตัวน้อย ตามจริงแม่งเต็มสนามแน่นอน จากตรงละ โอ้โหโซโล่ขึ้นมาได้ละ เดี๋ยวหาอีกสักทีมครับ ทีมนี้ สบายๆครับ นะ ไป ไป ปล่อยโยมิก่อน ปึ๊บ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  รีสกิล โป๊ะ ก๊อปแม่นด้วย ก๊อปโคตรแม่นอ่ะ โอ้โห ตานี้มีสิทธิ์แพ้สูงนะ เฮ้ย มีสิทธิ์แพ้เลยอ่ะ คือแพ้เลยครับ ตานี้ ไม่ได้มีสิทธิ์หรอก เฮ้ย มีสิทธิ์ชนะนะ เป็นเล่น อาวิชี่ก๊อปอีก เอ้า เฮ้ย แม่งพัด แพ้ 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 เฮ้ย เป็นเล่นนะ ดาวิชี่เป็นเล่น เฮ้ย เอาไง ดาวิชี่ ตีดิ เออ นั่นแหละ โอ้ย ชนะเฉยเลยครับ โอ้โห คอมโบพัดสวน นี่มันสุดยอดจริงๆ โอ้โห ไปครับ อีกสักทีมนะ เดี๋ยวขอคัดกัน ไม่ไหวแล้วทีมนี้ ทีมนี้เราก๊อปตัวบินได้นะ ต้องลองครับ ไป let's go มาครับ เมลิโอดัสนะ มันจะสตันดาวิชี่ผมหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห ดาวิชี่ไม่ได้เล่นเลย ตานี้ อะไรเนี่ย โอดัสแม่งโกงว่ะ โอ้โห ดัสมันเกินไปจริงๆ เฮ้ย ดัสกับคิงมันยืนปล่อยนะป้อมเลยดูดิ ต้นไม้อะไรเนี่ย ระเบิด เฮ้ย ไม่ตายเลย มาครับ เราก๊อปดัสเข้ามาแล้ว ก๊อปมานะครับ แต่ความกากแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผม โอ้ย แพ้แล้ว ไม่น่าเสี่ยงเลย อะไรวะเนี่ย ตายครับ ตาย โอ้โห ตัวบินข้างบนก็มี ไม่เหลืออะไรเลยครับ ตอนนี้ เละเป็นขี้ เรียบร้อย แตก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย